ภาพพวกนั้นคืออะไร ฉันเคยติดอยู่ในกองไฟกับเขามาก่อนแล้วอย่างนั้นเหรอ นั่นมันไฟไหม้เหรอ เขาเคยช่วยฉันมาก่อนเหรอ ฉันฟื้นความจำอะไรอยู่ มันถูกใช่ไหม
เมเฮกเป็นอะไรคุณโอเคไหม เมเฮก เมเฮกคุณเป็นอะไร
นิฟ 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 นิฟอยู่ไหนคะ นิฟ นิฟลูกชายฉัน
เมเฮกเมเฮก
นิฟ
นี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาก็มา
นิฟได้รับบาดเจ็บนิดหน่อยเท่านั้นครับ
สูตรรักล้นใจทุกวันเวลา 1 ทุ่มครึ่ง